สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ สาปรักทัณฑ์เทวา ตอนถือกำเนิดบุษยะ ข้าขอแต่งตั้งพระพริตบุตรแห่งข้า ขึ้นครองตำแหน่งพระผู้สร้างสืบต่อไป พระสุรเสียงของมหาเทพพระองค์หนึ่งที่กำลังจะเป็นอดีตพระผู้สร้าง พระองค์ทรงเป่าประกาศราชโองการแห่งฟ้าดินด้วยผู้สืบสันติวงศ์ลำดับต่อไป สุรเสียงนั้นดังก้องไปทั่วสุดสารทิศ ก่อให้เกิดหยาดพิรุณตกลงพื้นพิภพที่สั่นไหว รวมถึงเกลียวคลื่นยักษ์ ในมหานทีเหล่าทวยเทพเทวดารวมถึงเหล่าอสุราต่างมาพร้อมเพรียงร่วมยินดี ถวายความจงรักภักดีให้กับพระผู้สร้างหนุ่มที่ทรงพระสิริโฉมงดงาม พระวรกายแกร่งที่สูงใหญ่ สวมอาภรณ์ฉลองพระองค์สีขาว แลปักเลื่อมและประดับด้วยดิ้นทอง พระหัตถ์หนาทรงถือคทายอดเพชรศักดิ์สิทธิ์สัญลักษณ์ของพระผู้สร้างไว้ พระเพลายาวค่อยๆก้าวเสด็จพระราชดำเนินมาข้างหน้าท่ามกลางสภาเทวาเทพที่นั่งอยู่ทั้งสองฝั่ง ขบวนเหล่านางอัปสรที่ตามเสด็จต่างก็ร่ายรำอย่างอ่อนช้อย บ้างก็ลอยอยู่ในอากาศโปรยกลีบผกามงคลหลากสีร่วมยินดี พระพริตหยุดยืนอยู่ตรงพระหัตถ์ของพระราชบิดา ก่อนที่จะย่อพระวรกายลงคุกเข่าให้กับเทพชั้นสูงบนบัลลังก์สวมมงกุฎให้ ข้า พระพริตขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะปกครองทั้งสามโลกด้วยความเป็นธรรม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพระพริตก็ปกครองโลกทั้งสามด้วยความยุติธรรม ทำให้สรรพสิ่งทั้งไตรภพมีความสงบสุขเรื่อยมา ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มหาเทพเพียงพระองค์เดียวจะจัดการได้ แม้พระองค์นั้นได้รับมอบหมายงานบางส่วนให้เทพองค์อื่นดูแล ถึงกระนั้นพระผู้สร้างก็ยังทรงเหนื่อยล้าพระวรกายอยู่ดี เฉกเช่นวันนี้การประชุมเหล่าเทวาที่มีการถกเถียงกันในที่ประชุมสภาจนพระองค์ต้องทรงคอยห้ามและเข้าไกล่เกลี่ยจนสำเร็จผล การประชุมสภาจึงผ่านพ้นไปด้วยดี เมื่อการประชุมสภาเสร็จสิ้นเหล่าเทพบุตรและเทพธิดาต่างก็แยกย้ายกันกลับวิมานของตน ยกเว้นพระผู้สร้างที่ยังคงประทับอยู่ที่บัลลังก์สภา พระหัตถ์หนาคอยบีบจับนวดพระกรรเจียกที่ปวดตุบๆขึ้นมา โดยไม่ทันสังเกตว่าพระชายามหาเทวีทั้งสามได้เสด็จมาเข้าเฝ้า พระผู้สร้าง ชวัลลักษณ์เทวีแห่งความงาม หนึ่งในสามพระชายาที่มีความงามเป็นหนึ่งเหนือเหล่าเทวีและเทพธิดาทุกองค์ ตรัสเอื้อนเอ่ยด้วยสุรเสียงหวานใส ก่อนจะประทับลงบัลลังก์ที่อยู่ตำแหน่งรองลงมาจากบัลลังก์ใหญ่ ร่วมกับพระชายาอีกสองพระองค์คือ ภัควรันเทวีแห่งโชคลาภ และอนันพรเทวีแห่งความรุ่งเรือง พวกเจ้าทั้งสามมีการอันใดหรือถึงได้รวมตัวมาพบข้าถึงที่นี่ พระผู้สร้างตรัสถามด้วยพระสุรเสียงราบเรียบ พระสายเนตรคมสบมองพระชายาทั้งสามด้วยความอ่อนพระทัย คงหนีไม่พ้นเรื่องเดิมสินะ พวกเราทราบดีว่าที่ท้องพระโรงแห่งนี้นอกจากจะทรงงานพระราชพิธีแล้ว เราทั้งสามนั้นไม่สามารถเข้ามาได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากท่านเสียก่อน ภัควรันเอ่ย พวกเจ้าต่างก็รู้ดี หากก็ยังเข้ามา แสดงว่ามีการสำคัญจะมาแจ้งแก่ข้าใช่หรือไม่ หาใช่เรื่องอันใดดอก พวกเพียงพวกเราทั้งสามยังไม่ได้ถวายงานรับใช้ท่านเลย ด้วยใคร่รู้จึงได้มาพบท่านเพื่อซักถามว่าราตรีนี้ท่านจะไปเยือนยังวิมานของใคร อนันพรบอกถึงความต้องการที่แท้จริง พระพริตถอนหายใจเฮือกใหญ่ พระองค์ทรงคิดไว้แล้วไม่มีผิดว่าพระชายาทั้งสามของพระองค์จะมาด้วยจุดประสงค์นี้ เห็นทีวันนี้ข้าจะต้องกลับไปที่วิมานแก้วของข้า ด้วยราตรีนี้เป็นราตรีพระจันทร์จะทรงฤทธิ์ ข้าจึงจะนั่งวิปัสสนาบำเพ็ญเพียรเพื่อรับพลังทิพย์จากพระจันทร์ ดังนั้นพวกเจ้าทั้งสามก็ควรกระทำเยี่ยงนี้เช่นกัน พระผู้สร้างตรัสก่อนจะลุกขึ้นจากบัลลังก์แล้วเสด็จผ่านพระชายาทั้งสามอย่างไม่คิดจะสนพระทัย สร้างความน้อยอกน้อยใจให้แก่พระเทวีทั้งสามเป็นอย่างมาก พระผู้สร้างเองก็ทรงรู้ว่าตนกระทำมิถูกด้วยการเดินหนีอิสตรีผู้เป็นชายานั้น สิ่งที่บุรุษไม่ควรทำ แต่พระองค์ก็จำต้องทำเพื่อหลีกเลี่ยงมหาเทวีทั้งสาม พระองค์ยอมนั่งประชุมสภาทั้งวันทั้งคืนเสียดีกว่าจะต้องเสด็จไปบรรทมในวิมานใดวิมานหนึ่ง ด้วยประสงค์นี้ การพักผ่อนอิริยาบถณวิมานแก้วสถานของพระองค์ จึงเป็นที่ต้องการมากกว่า วิมานแก้วสถานแสนกว้างใหญ่ที่ลอยเด่นอยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นสูงสุดแห่งนี้ กลับมีเพียงพระผู้สร้างที่พำนักอาศัยอยู่เพียงพระองค์เดียว มิมีผู้ใดกล้าที่จะย่างกรายเข้ามา แม้แต่พระชายาทั้งสามก็ตาม หากมิได้มีบัญชาพระอนุญาต ก็มิสามารถเสด็จเข้าเฝ้าได้เช่นกัน วิมานแก้วสถานแลวิจิตรงดงามก็จริง แต่กลับมีเพียงความเงียบเหงาไร้ชีวิตชีวา แม้ยามพระอาทิตย์กำลังจะลาลับใกล้อัสดง พระจันทร์ก็ขึ้นสู่ท้องนภาฉายแสงอาบเมฆาที่มืดมิด พระผู้สร้างเสด็จลงสรงน้ำที่สระบัว หมายจะชำระล้างพระวรกายก่อนที่จะบำเพ็ญเพียร ร่างสูงก้าวลงในสระที่อุดมไปด้วยอุบลชาติและปทุมชาติ นานาพันธุ์เจริญงอกงามอยู่ ทั้งที่พระวรกายหนาของพระองค์นั้นได้สัมผัสต้องกับพื้นผิวน้ำ สายวารีที่พวยพุ่ง ผ่านพระวรกายแกร่งตั้งแต่ปลายพระบาท ขึ้นเรื่อยมาผ่านหน้าพระอุทรลอนงามที่ได้รูปจนถึงพระอุระกว้าง ในระหว่างที่กำลังสรงน้ำอยู่นั้น ด้วยพลังแห่งรัศมีแห่งแสงจันทร์ทรงฤทธิ์สอดส่องลึกลงยังน้ำใต้สระกระทบเข้ากับดอกบัวดอกหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่ในตม บังเกิดน้ำวนโดยรอบก็กลายเป็นเกลียวคลื่นวนเวียน พร้อมด้วยกลุ่มหมอกจางที่พวยพุ่ง และมีสายบัวเติบใหญ่ชูก้านบงกชแก้วที่ส่องประกายเมื่อต้องด้วยแสงจันทร์ ขึ้นโผล่เหนือผิวน้ำเป็นที่อัศจรรย์ใจแก่พระผู้สร้างที่ประจักษ์ยิ่งนัก บงกชแก้ว พระผู้สร้างตรัสกับพระองค์เองด้วยสุรเสียงแผ่วเบา พระเนตรคมสบกับวารีที่แยกตัวเมื่อครู่กลับมาสงบนิ่งดังเก่า มหาเทพย่างก้าวเข้าไปหาบงกชแก้วแสนสวยนั้น เพียงดัชนีจรดลงต้องไปที่กลีบแก้วอย่างแผ่วเบา พลันกลีบบงกชแก้วก็ค่อยๆเบ่งบานอย่างช้าๆ ระคนด้วยกลิ่นหอมปทุมฟุ้งกำจายไปทั่วอาณาบริเวณ และปรากฏกายเทพบุตรร่างน้อยเพียงเท่าองคุตของพระผู้สร้างผู้หลับใหล ตื่นเถิด เทวดาน้อย เรามีเรื่องใคร่จะถามเจ้า สุรเสียงทุ้มตรัสอย่างเบา ก็สามารถปลุกให้เทพน้อยที่ผู้หลับใหลในวิมานบงกชแก้วนี้ตื่นขึ้นมาได้ แพรขนตายาวที่เรียงตัวกันนั้นค่อยๆขยับเปิดออกช้าๆ เทวาบุรุษเทพน้อยในบงกชแก้วค่อยๆลุกขึ้นนั่ง แล้วกวาดสายตาไปรอบๆ ก่อนจะผละที่เห็นบุรุษรูปร่างสูงใหญ่ตรงหน้า ผิดกับอีกฝ่ายที่จ้องมองมาด้วยพระพักตร์แย้มสวน ทำไมกันเทพบุตรน้อยผู้นี้ถึงได้น่ารักน่าใคร่เยี่ยงนี้ พระผู้สร้างเหมือนกำลังรู้สึกว่าตนนั้นกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง จะว่าเป็นความรักหรือ อย่างนั้นแสดงว่าเป็นรักแรกพบหรือ ก็มิใช่ ท่าน ท่าน ท่านเป็นใคร ชายน้อยๆนั้นร้องถามแล้วก็ขยับหนี แต่จะให้หนีไปที่ใดเล่าในเมื่อสุดท้ายก็ไม่พ้นอยู่ในบงกชแก้วนี้อยู่ดี เจ้าอย่าได้กลัวข้าเลย ข้าคือพระผู้สร้างผู้ดูแลสรรพสิ่งในสามโลก พระผู้สร้างตรัสตอบพร้อมแย้มพระสรวลให้ แต่ก็มิได้นำพาให้เทพน้อยรู้สึกดี เทพกายจิ๋วยังคงหมอบกราบลงแนบฐานดอกนูน กายน้อยยังสั่นเทาด้วยความเกรงกลัว ถ้าเป็นเยี่ยงนั้น ท่าน เอ้ย พระองค์ก็เป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ข้า ข้ามิได้ถวายบังคม ขอทรงพระกรุณาขออย่าได้ลงโทษอาญาด้วยข้าเลย ข้าไม่ทำอันใดเจ้าดอก ว่าแต่เจ้านั้นมีนามว่ากระไรหรือ พระผู้สร้างตรัสถาม ฝ่าพระหัตถ์ก็ทรงปิดปากกั้นสวนที่ได้เห็นท่าทางของเทพบุตรน้อยในบงกชแก้ว ข้าไม่มีชื่อ เจ้าไม่มีชื่ออย่างนั้นหรือ อย่างนั้นข้าจะตั้งชื่อให้เจ้า ด้วยเจ้าเกิดจากดอกบัว ข้าจะให้นามเจ้าว่า บุษยะ เป็นที่ต้องใจเจ้าหรือไม่ พระพริษฐ์ทรงพระราชทานนามให้กายจิ๋ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่พระองค์จะทรงพระราชทานนามให้แก่ผู้ใด แม้แต่โอรสหรือธิดาของเทพเทวาชั้นสูง พระองค์ก็มิเคยพระราชทานนามให้แก่ใครทั้งนั้น บุษยะ เป็นชื่อที่ไพเราะเหลือเกิน ชื่อนี้ เอ่อ ต้องใจข้ายิ่งนัก เทพบุตรน้อยผู้มีชื่อยิ้มกว้างด้วยความชอบอกชอบใจ ถึงรอยยิ้มจะเล็กน้อย แต่ก็หวานตรึงใจสะกดให้ผู้ที่มองอยู่ตกในห้วงภวังค์ พระผู้สร้างประสงค์ด้วยจะเห็นรอยยิ้มนั้นของบุษยะแต่เพียงผู้เดียว เจ้าจงฟังข้าบุษยะ เจ้านั้นเกิดแต่บงกชแก้วในสระน้ำ ภายในวิมานแก้วสถานของข้า ดังนั้นเจ้ากับข้าถือว่าสร้างบุญสร้างกุศลกันมา โชคชะตาจึงนำพาให้เจ้ามาพบข้า ข้าเองก็คิดเช่นนั้น ในเมื่อข้าเกิดมาเพื่อพระองค์แล้ว ข้าเองก็หวังที่จะรับใช้ภายใต้เบื้องยุคลบาท เพียงแต่ว่าคำพูดของบุษยะสร้างความพอใจให้กับมหาเทพผู้ครองทั้งสามโลกยิ่งนัก หากไม่มีคำว่าเพียงแต่ เพียงแต่อะไรหรือ เจ้าจงบอกข้ามาบัดเดี๋ยวนี้ พระผู้สร้างเร่งเร้าเอาคำตอบ บุษยะที่นั่งกัดริมฝีปากอยู่นั้นก็คิดว่าทำให้พระผู้สร้างคงพิโรธเสียแล้ว เพียงแค่คิดน้ำตาก็คลอดวงตาคู่งาม เหตุใดเจ้าจึงกันแสงออกมาเล่าบุษยะ พระผู้สร้างทรงตกพระทัยที่เห็นบุษยะร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ ข้าคิดว่าพระองค์พิโรธข้า <laughs> อีกอย่างข้าอยากจะรับใช้พระองค์ แต่ตัวข้านั้นเล็กเสียจนนอนในดอกบัวแก้วนี้ได้ คงมิสามารถจะรับใช้พระองค์ได้ บุษยะเอ่ย มือก็ยกเช็ดน้ำตาที่อาบแก้ม เจ้าอย่าได้กังวลไป ข้าจะให้พรพิเศษแก่เจ้า ร่างกายของเจ้าจะสูงใหญ่เฉกเช่นเทพเทวาทั่วไป ซ้ำยังมินิกายให้เล็กใหญ่ได้ตามประสงค์ของเจ้าอีกด้วย เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแล้ว อย่างนั้นบุษยะ เจ้าจงพนมมือแล้วหลับตาเสีย พระผู้สร้างตรัสสั่ง บุษยะก็ปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย เพียงประสานพร บงกชแก้วก็ลอยเด่นและขยายออกพร้อมกับร่างกายของบุษยะ เป็นดั่งที่พระพริตทรงดำริไว้จริงๆ เมื่อร่างกายเติบโตขึ้นทุกอย่างที่ดูเป็นเด็กน้อยก็เปลี่ยนไป ใบหน้าวัยรุ่นแรกรุ่นของบุรุษนั้นงดงามราวนางเทพอัปสร รูปร่างก็อ้อนแอ้นอรชรน่าเข้าไปตะกองกอดยิ่งนัก ผิวกายที่ขาวเนียนนั้นก็คงลื่นมือไม่ต่างกับกลีบบัวเป็นแน่ ก่อนที่จะดำรินั้นจะเตลิดไกล จำต้องบอกให้อีกคนหลับตานั้นได้ล่วงรู้ตัวเสียก่อน ดูตาลืมสิ บุษยะ สิ้นเสียงพระผู้สร้างบุษยะคนงามก็ลืมตาขึ้น ร่างบางยกแขนซ้ายขวาขึ้นมาดู บุษยะชะโงกมองใบหน้าตัวเองจากผิวน้ำ ข้า ร่างกายของข้าเติบใหญ่ขึ้นแล้ว ข้าดีใจยิ่งนัก บุษยะดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นราวกับเด็กน้อย จนพระผู้สร้างส่ายพระพักตร์ด้วยเดียงสาของบุษยะนั้น เห็นทีพระผู้สร้างจะได้รับหน้าที่นอกเหนือจากราชกิจทั้งปวงนั่นก็คืออบรมสั่งสอนบุษยะเสียอีกหนึ่งหน้าที่ด้วยแล้ว อย่ากระโดดไปมาสิ บุษยะ ประเดี๋ยวเจ้าจะตกลงมาหรอก เว้อตูม วาจาของพระผู้สร้างนั้นช่างศักดิ์สิทธิ์นัก พูดไม่ทันขาดคำกายบุษยะก็ร่วงหล่นตรงมาลงตรงสระ ส่งน้ำเสียงดังจนน้ำกระจายไปทั่ว และแน่นอนว่าพระหริตก็ได้รับผลพวงนี้ด้วย พระวรกายสูงใหญ่เปียกชุ่มตั้งแต่พระเศียรลงมา บุษยะตะกายโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ พอเห็นพระพักตร์พระผู้สร้างที่ประจันหน้ากัน ก็ถึงกับหน้าซีดเซียว หัวใจนั้นก็ตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม พระอาญามิพ้นเกล้า พระผู้สร้างโปรดพระราชทานอภัยให้กับข้าพเจ้าด้วย บุษยะพนมมือไหว้ขอร้องผู้เป็นใหญ่ ที่ยืนนิ่งจนไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ได้ ไม่เป็นไร ข้าเองก็หมายที่จะชำระร่างกายอยู่แล้ว คำตอบของพระผู้สร้างทำให้บุษยะนั้นโล่งใจที่ไม่ถูกตำหนิ ถึงอย่างนั้นบุษยะก็ยังยืนนิ่งไม่กล้าขยับกายไปไหน เพราะกลัวว่าตนจะทำให้เป็นที่ขุ่นเคืองพระทัยผู้สร้างอีก ผิดกับพระผู้สร้างที่นึกเอ็นดูกับการกระทำของบุษยะ บุษยะ เห็นทีเจ้าจะต้องรับใช้ข้าบัดเดี๋ยวนี้ พระผู้สร้างทรงตรัสแล้วพระองค์ก็นึกถึงอะไรบางอย่าง ให้ข้ารับใช้อะไร พระองค์ทรงบอกข้าด้วยเถิด ข้ายินดีที่ที่จะปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ดวงตาของบุษยะเปล่งประกายเมื่อรู้ว่าจะได้รับใช้พระผู้สร้าง อาบน้ำให้ข้า เจ้าทำได้หรือไม่ อาบน้ำคืออะไร บุษยะสงสัย พระผู้สร้างถึงกับกุมพระกรรเจียก พระองค์เองก็นึกลืมไปว่าบุษยะเพิ่งถือกำเนิดมา จึงไม่รู้เรื่องอันใด ข้าจะสอนเจ้าเอง บุษยะเจ้าจงหยิบภูษานั้นมาชุบน้ำ แล้วบิดพอหมาด จากนั้นก็มาถูตามร่างกายข้า เจ้าพอเข้าใจไหม พระผู้สร้างทรงอธิบายสั้นๆง่ายๆ บุษยะก็พยักหน้าหงึกๆ ถ้าเจ้าเข้าใจแล้วเริ่มได้ บุษยะเดินไปหยิบภูษาขาวในพานทองแล้วทำตามอย่างที่พระผู้สร้างได้บอกเอาไว้ พระผู้สร้างเองก็ยืนหันหลังให้บุษยะก่อนจะยกมือพนมเป็นการขอขมาพระราชานุญาต แตะต้องพระวรกายแล้วใช้ภูษาขาวบรรจงขัดถูจนทั่วตั้งแต่พระจุฑามาศไล่ลงมา พระวรกายแกร่งกระตุกเกร็ง ยามที่มือบางของบุษยะลูบไล้น้ำหนักมือนั้นเบาพอดิบพอดี ทำเอาพระองค์เผลอไผลเคลิบเคลิ้ม เมื่อบุษยะทำความสะอาดพระโขนงกว้างเสร็จ พระผู้สร้างก็ทรงหันพระพักตร์ ทำให้บุษยะที่ยืนไม่ระวังชนเข้าแผงพระอุระกว้างนั้นเต็มๆ พระผู้สร้างมองบุษยะด้วยอารมณ์ขันที่ยืนลูบปลายจมูก คงจะเจ็บน่าดู เจ้าจะใช้จมูกเช็ดกายให้ข้าหรือ พระผู้สร้างตรัสหยอกเย้า ก็โดนบุษยะคนงามทำหน้ามุ่ยใส่ พระองค์หันมาข้าไม่ทันระวังตัว ต่างหากเล่า บุษยะตอบเสียงกระเง้ากระงอด และขัดถูลูบไล้ตามแผงพระอุระที่กำยำนั้นเบาๆ ด้วยทุกการกระทำที่แสนน่ารักของคนงามอยู่ในสายพระเนตรของพระฤทธิ์ตลอดเวลา เมื่อการอาบน้ำเสร็จสิ้น บุษยะก็ถวายการเช็ดพระวรกายให้กับพระผู้สร้าง มือเรียวใช้ภูษาเบาบางซับหยดน้ำบริเวณแผงพระอุระ แล้วลากผ่านมาที่หน้าพระอุทรลอนงาม จนพระผู้สร้างรู้สึกวูบวาบ อารมณ์กำหนัดก็เกิดขึ้นมาในบัดดล จนส่วนกลางพระวรกายในร่มผ้านั้นขยายตัวขึ้นมาดุนดันต้นขาอ่อนของบุษยะ พระผู้สร้างอะไรก็ไม่รู้มาโดนขาข้า บุษยะเอ่ยถามด้วยความไม่รู้ประสา คนงามนั้นช่างบริสุทธิ์ผุดผ่องเหลือเกิน แขนของข้าเองบุษยะ เจ้าต้องการจับดูหรือไม่ พระผู้สร้างแย้มสวนอย่างเจ้าเล่ห์พร้อมกับมองบุษยะที่ยืนมองพระกรแกร่งทั้งสองของพระองค์ ข้าไม่กล้าจับหรอก เพียงแต่ข้าสงสัย พระกรของพระองค์นั้นก็อยู่ตรงนี้ เหตุใดจึงมีพระกรอยู่ด้านล่างอีก บุษยะเอ่ย ผู้เป็นมหาเทพนั้นเป็นเทวาชั้นสูงสุด สามารถเนรมิตแขนมากกว่าสอง สองแขนที่เจ้าเห็นนั้นมีไว้กอดเจ้า แบบนี้ ตรัสจบ พระผู้สร้างทรงรวบร่างบางที่หมายปองแต่แรกเข้ามาสวมกอดไว้อย่างเนียนๆ แล้วพระกรที่ถูไถไปตามขาของข้าเล่าไว้ทำอะไร บุษยะถามต่อ พระผู้สร้างอยากจะเป็นลมล้มพับไปกับคำถามนี้ ความเป็นเทพช่างสงสัยของบุษยะ เอาไว้เจ้าโตกว่านี้เจ้าก็จะเรียนรู้ไปเอง ถึงเวลานั้นเจ้าอาจจะกลัวแขนของข้าที่อยู่ด้านล่างก็เป็นได้ บัดนี้กายข้าก็โตแล้ว ยังรับรู้มิได้หรือ ถามไปด้วยความสงสัยแต่ก็ทำเอาพระผู้สร้างแทบหาคำตอบมาให้ไม่ได้เช่นกัน เอาเถิดหนา อย่าเพิ่งล่วงรู้ตอนนี้เลย แต่ที่แน่ๆ เพลานี้ข้าจะตบรางวัลแก่เจ้า รางวัลคืออะไรหรือ รางวัลคือสิ่งที่ข้าจะมอบให้ผู้ที่ทำให้ข้าพึงพอใจ และนี่คือรางวัลของข้า ฟอด พระผู้สร้างตรัสแล้วก้มลงหอมปรางเนียนนิ่มฟอดใหญ่ ทำเอาบุษยะนั้นใจเต้นระรัว นี่หรือคือรางวัล แต่ทำไม ทำไม ทำไมใจข้าถึงได้สั่นไหวเยี่ยงนี้ ทำไมรู้สึกดี นั้นข้าก็ควรจะให้รางวัลเป็นการตอบแทนที่พระองค์ทรงพระราชทานชื่อให้เช่นกัน ถ้าอย่างนั้นข้า ข้าจะให้รางวัลแก่พระองค์ ด้วยนึกตอบแทนบุญคุณ และอยากให้พระผู้สร้างทรงพอพระทัย คนงามจึงอยากให้รางวัลแก่พระมหาเทพ คนที่ได้ฟังก็แปลกใจไม่ใช่น้อย อะไรของเจ้า เทพเด็กน้อยที่เพิ่งโตขึ้นจะให้รางวัลอะไรแก่เรา บุษยะเขย่งปลายเท้า ยื่นใบหน้าเข้าหอมพระปรางของพระผู้สร้าง แล้วยิ้มให้ จากนั้นก็วิ่งหนีด้วยท่าทีการเล่นกลับลงไปในน้ำอีกครา ด้วยความเอ็นดูพระผู้สร้างทรงแย้มสวน แล้วปลดภูษาที่กั้นพระวรกายออก เสด็จกลับลงไปในสรงน้ำอีกครั้ง หมายตามจับบุษยะที่กระทำการล่วงเกินพระองค์มาลงโทษ แต่บุษยะจะต้องทัณฑ์สถานใดนั้น ก็มิอาจคาดเดา ภาพสองบุรุษแหวกว่ายเล่นน้ำ ไล่จับกันอย่างสำราญ ในคืนพระจันทร์ทรงฤทธิ์ และมีเสียงหัวเราะครื้นเครง นั่นนับเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในวิมานแก้วสถานแห่งนี้ ในพระทัยของมหาเทพหนุ่ม เพียงดำริว่า นับจากนี้วิมานแก้วของเราจะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้ว บุษยะ กำเนิดบุษยะจบแล้วนะคะ ติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ